หนุ่มกรรชัย หัวเราะยาวโพสต์ถึงทนายธรรมราช หลังศาลให้ขอโทษพูดหมิ่น วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เพจหนุ่มกรรชัยของพิธีกรและนักแสดงชื่อดัง หนุ่มกรรชัย หรือภูดิท กำเนิดพลอย ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่า จากกรณีที่นายธรรมราชและนายประพันธ์ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อกล่าวหาตัวผมและหมิ่นประมาทผม รวมถึงรายการโหนกระแส ในเนื้อหาที่ไม่เป็นความจริง โดยการบอกว่าตัวผมไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ดิไอคอน และคลิปวิดีโอรายการโหนกระแส ที่บอสสวยเคยมาออกนั้น นำไปสู่การสมัครสมาชิกของ ดิไอคอน และยังบอกว่ารายการโหนกระแสเป็นผู้สนับสนุน เป็นตัวการร่วมและมีผลประโยชน์หลังบ้านร่วมกับ ดิไอคอน นั้น ล่าสุดศาลท่านได้มีเมตตาให้คู่ความได้ไกล่เกลี่ยกัน และให้นายธรรมราชและนายประพันธ์ขอโทษผม ในสิ่งที่หมิ่นประมาทผมและกล่าวหาไม่เป็นความจริง ผมยินดียกโทษในเรื่องนี้ให้ เพราะโดยปกติแล้ว ผมเป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญ ให้วัด วาอาราม ให้กับผู้ด้อยโอกาส บริจาคอาหารหมา หรือแม้กระทั่งตั้งกระทงให้สัมภเวสีตามสี่แยก ผมก็เคยทำ ผมจึงถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งในการทำบุญของผมที่จะทำบุญให้ แต่เฉพาะในเรื่องนี้เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับคดีความอื่นๆที่อยู่บนชั้นศาลนะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ และผมต้องกราบขอบพระคุณศาลที่เคารพอย่างสูงครับ ที่ทำให้สังคมได้เห็นและรับรู้ว่า การใส่ร้าย กล่าวหาผู้อื่น โดยไร้ซึ่งเหตุผลมันเป็นสิ่งที่น่าอาย และไม่ควรกระทำอย่างยิ่งครับ ปลอคำขอโทษเหล่านี้ นายธรรมราชจะลงด้วยก็ได้นะครับ ไม่ต้องอายครับ เพราะถ้าคุณจะลงขอโทษคนที่คุณกล่าวหาเขา มันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์การเป็นทนายความของคุณดูดีขึ้นบ้างนะครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ